เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้องล่าสุดนะครับผมบอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์เขาเรียกว่าพื้นหลังดำ
ค่ะ
ถึง2โพสต์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า
อืม
เป็นกระแสเป็นไวรัลในโลกโซเชียลมากๆแฟ่
ใช
นคลับเอยแล้วก็คนรอบตัวแล้วก็สมาชิกในวงของเสียงวิหกเนี่ย
ค่ะ
แห่โพสต์ให้กำลังใจแล้วก็ save บอสนกกันทั้งนั้นเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามือเสานี่สาวพ้อย
อืม ใช่ ค่ะ
เฮาก็แอบไปเห็นอยู่ว่ามีผู้ใช้บัญชี Facebook ท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์ขึ้นมาโพสต์หนึ่งแล้วก็ลบออกไปแต่ว่า
อืม ค่ะ
มีคนแคปท่าน พอแคปแล้วเนี่ยเขาก็ไปโพสต์ในกลุ่มบ้านฮักของเสียงวิหก
อืม ไปแชร์ในกลุ่ม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราคิดว่าบอสก็น่าจะเห็นพอบอสเห็นบอสก็ได้ออกมาโพสต์แบบนี้หรือเปล่าเราไม่รู้นะครับอันนี้เราไม่ได้ฟันธงนะครับว่ามันเกี่ยวกันไหมแต่เราเห็นโพสต์นั้นก่อนที่เขาจะลบเป็นอย่างนี้
อืม เนาะ ค่ะ อืมแล้วทีนี้บังเอิญบอสมาโพสต์ตามหลังทีนี้
อืม
ก็เลยเกิดแบบว่า
อืม
มันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า เชื่อมโยงกันหรือเปล่าในเรื่องราวนี้นะคะ
ครับ อืม
เดี๋ยวจะให้ทางบาวโจค่ะ
ครับผม คนที่เพิ่นโพสต์เนาะเพิ่นโพสต์บอกว่า
อืม
ภาพที่พากันสร้างกับความจริงที่เห็น
ค่ะ
มันเริ่มสิบ่ตรงกันแท้น้อ
อืม
วงเล็บคิดนำแม่กับลูก
อืม ค่ะ
โพสต์แบบนี้เอ๊ะหมายถึงอะไร
ค่ะ โพสต์ไม่ถึงประมาณ 5 นาทีหรือแป๊บเดียวพี่น้องคะทำการลบออกเลยเนาะในเรื่องราวนี้แต่
แล้วก็ลบออก แต่ว่าจะโพสต์แล้วก็ลบก็ช่างแต่ว่าเราอยู่ในโลกโซเชียลโลกโซเชียลมัน่เร็วมากคนแคปทันก็ทัน
อืม ใช เร็วแรง อืม
แล้วทีนี้หลังจากนั้นเราก็มาเห็นเลยทีเนี้ยนกพงศกร
ค่ะ แมน
โพสต์เลยถึง 2โพสต์พี่น้องครับ
ค่ะ โพสต์แรกนะคะ ทางบอสนกนะคะออกมาโพสต์บอกว่า มันบ่มีหยังเลยแค่ต้องการให้เด็กน้อยคนหนึ่งได้ดีได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเขา
อืม อืม
แล้วตอนนี้คือเขาก็ได้แล้ว ในหลายๆอย่าง
อืม
กำจุดแรกไว้ดีๆเด้อ จุดที่บ่มีหยัง
อื
อันนี้คือเป็นโพสต์แรก
ม ครับ
โพสต์ที่2ตามมาเลยค่ะ บอกว่าคนอย่างผมบ่เคยหวังผลประโยชน์จากไผแล้วกับบ่พร้อมเอาผลประโยชน์ จากท่านที่แบบว่าคิดว่าจังสั่น
อืม
บ่ได้ออนซ่อนหยังเด้อบอกเลย จากที่มี10บาท ผมให้มี1,000บาทได้ ต้องขอบคุณข่อยบอพร้อมกับอีโมจิที่น้ำตาไหล
อืม อืม
นี่ค่ะ เป็นน้ำตาไหลแบบโศกเศร้าว่า ผมเฮ็ดให้คนมีแค่10บาท ให้มีเป็นพันน่ะ ต้องขอบคุณข่อยบอในเรื่องราวนี้
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
แล้วก็ทางบอสนุนะครับบอสนุก็ได้ออกมาโพสต์คือกัน
อืม ค่ะ
#save นกพงศกรนายคือผู้สร้างที่สุดยอดที่สุดของพวกเราผู้ไม่เคยสร้างภาพ
อืม ค่ะ
หลายคนเลยออกมาโพสต์นี่
อืม
น้องเบนซ์เสียงวิหกก็บอกว่า save บอสนกผู้สร้างงานไม่เคยสร้างภาพจำจุดเริ่มต้นสำคัญเสมอ
ค่ะ อืมโอ้โห
แล้วก็
เยอะแยะมากมาย
คุณโต้งเนาะคุณโต้งบอกว่า อย่าลืมว่า มีวันนี้ได้เพราะอะไรและเพราะใคร
ค่ะ
สกุณาพรมาไกลขนาดนี้
อืม
ไม่ง่ายเลย คิดดีๆนะครับ คนที่เขาสร้างคนขึ้นมาเป็นดาวเป็นเดือนเขาทุ่มเทมากๆนะครับกำลังใจพ่อจ๋าผู้สร้างคนสร้างงาน
แล้วก็ทางบอสบอยศิริชัยพี่น้องคะก็ได้มาคอมเมนต์เหมือนกันว่าโอ้ยน้องๆกำลังใจครับแล้วทางบอสนกพงศกรค่ะมาตอบกลับบอกว่าเหลือใจไร้อายสอนคนให้ดีมันคือสอนยากแท้เพิ่นว่าโอ้โห เยอะแยะมากมาย
อีหลีพี่น้อง
คุณแม่ปานดำบอกว่าฮักเด้อพงศกรเจ้าดีอีหลีจากที่สัมผัสได้ว่าซั่นโอ้
ครับ
บอสนกพงศกรผู้มีแต่ให้จริงๆพี่น้องคะ
ครับ นุสตอรี่นะครับก็บอกว่าหาให้ทุกอย่างสร้างให้ทุกอย่างยังว่าสร้างภาพคิดลบได้ไง
อืม อืม
save นกพงศกร
ค่ะ
ตอนนี้แฮชแท็ก save นกพงศกรคือเต็มหน้าฟีด
ใช
เปิดไปทางไหนกับพ่อพี่น้องครับจนก็เลยเข้าก็เลยไปตามบอกว่าเอ๊ะมันเกิดอีหยังขึ้น
่ อืม เออต้นตอมาจากไสในจุดที่บอสออกมาโพสต์
ก็เลยได้ไปเห็นโพสต์นั่นแหละ
ค่ะ
ได้ไปเห็นโพสต์ที่เขาแคปมาเอามาลงนี่แหละแต่ว่าเขาคือทางต้นโพสต์อ่ะเขาลบไปแล้ว
อืม อืม นั่นเองเนาะ ถึงเรื่องราวนี้
แล้วยังไงทีนี้อีหยังจังใดไม่ก็ต้อง
ค่ะ
คือก็ต้องให้กำลังใจแหละเนาะ
เออ
เราให้กำลังใจบอสนกดีกว่าอะครับ
อืม
ส่งกำลังใจให้บอสนกพงศกรนะครับผมไม่รู้ว่าเกิดเจอปัญหาเจอเรื่องราวอะไรในตอนนี้นะครับผมเนาะ
ค่ะ อืม ใช่ทำดีก็แบบมีอะไรมาขัดมีหยังมาขัดขวางนั่นแหละพี่น้องคะโอ้ยแล้วทีนี้ทาง นี่ค่ะพี่โจ ทางโพสต์
ใส่
น่าจะเป็นแอดมินโพสต์หรือเปล่าค่ะออกมา
อ่าฮะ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 
โพสต์ออกมาชี้แจงในจุดนี้เนาะเนี่ยสำหรับคนที่เอามาโพสต์
ทางแอดมินกลุ่มเนี่ยเนาะอ่ะลองอ่านซิ
ค่ะเพื่อนนะคะออกมาชี้แจงบอกว่าโพสต์บางโพสต์ก็ไม่สมควรเอามาลงนะคะเพราะเราต้องคิดวิเคราะห์ก่อนว่าถ้าโพสต์แล้วมันจะมีผลอะไรไปยังไงและการคอมเมนต์เหมือนกันแรงไปค่ะบางครั้งก็ไม่เหมาะสมนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับสมาชิกทุกท่านนั่นเอง
อันนี้ผม
อืม
อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวนะคิดว่าเพิ่นคงจะเห็นโพสต์ที่คนแคปมาลง
ค่ะ อืมใช่ใช่
แล้วเพิ่นก็เลยมาบอกนี่แหละครับว่าโพสต์บางโพสต์กับบ่สมควรเอามาลงเพราะว่ามันจะเกิดดราม่าเห็นไหมมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตจริงๆใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม
นี่แหละบางคนก็บอกนี่นะครับผมมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า แมนมันบ่สมควรเอามาลง
ค่ะ
เพราะว่าอีกฝั่งอีกคนโพสต์คนแรกเขาก็ลบออกไปแล้ว
อืม
สงสารคนสร้างคนอุ้มคนผลักดัน
อืม
ที่ได้อ่านโพสต์หมดแรงอ่อนล้า
เออถ้าเป็นเราเราก็หมดแรงเหมือนกันเนาะที่สร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาแล้วมาเจอเรื่องราวแบบนี้นั่นเองค่ะ
อีหลีครับ
อื้อฮือคอมเมนต์คือเยอะมากๆเลยนั่นเองค่ะ
เยอะอีหลี
คอมเมนต์
อ๋อนี่บอกว่าในเมื่อลงสื่อแล้วถึงลบไปแล้วก็ยังมีคนที่เขาแคปไว้ทันอยู่ดี
อืม อืม
หรืออาจจะมีเพจต่างๆหรือช่องต่างๆเนี่ยที่เขาเอามาออกทำข่าว
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้โทษใครแล้วแต่ ได้แต่หาทางแก้ไขหรือให้คนที่โพสต์ออกมา คนที่โพสต์คนแรกอ่ะออกมาพูดเองแล้วก็ออกมาเคลียร์เอง ในเมื่อโพสต์เองก็ต้องออกมาเคลียร์เอง
ค่ะ
ถึงแม้จะคิดแบบนั้น หรือไม่ได้คิดแบบนั้น เดี๋ยว
โอ้โหก็แต่เป็นคอมเมนต์ที่ยาวมากๆเลยนะ
ถึงแม้จะไม่ได้คิดแบบนั้น ในเมื่ออันนี้วะดราม่าก็ต้องตามมา อย่าลืมนะคะ โพสต์ของคุณมันไปในทิศทางไหน คนอ่านไม่เข้าใจเลยเหรอ ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้ว ตอนนี้ทำได้แค่เงียบหรือออกมาอธิบายค่ะอ๋ออันนี้เขาหมายถึงคนที่โพสต์คนแรก
ต้นเหตุนั่นแหละเนาะว่าทำไมไม่คุยกันหลังบ้านทำไมถึงออกมาโพสต์อย่างนี้ ถ้าคุณออกมาโพสต์แล้วคุณควรที่จะมาอธิบายไหมอย่า
บ่แม่นมาโพสต์แล้วลบใช่ไหมโพสต์แล้วลบแล้วทิ้งไว้เลยอ้าว
เป็นอ้าวยังไงข้อสงสัยให้แฟนคลับได้สงสัยกันว่าเอ้าทำไมโพสต์แล้วลบทำไมโพสต์บอกอธิบายว่าอ๋อสาเหตุที่โพสต์ลบไปคืออันนี้นะครับนั่นเอง
เนาะผมเข้าใจแล้วตอนแรกผมอาจจะคิดเป็นอย่างนี้หรือตอนนี้ผมเข้าใจกันแล้วนู่นนี่นั่นก็ต้องออกมาอธิบายดิ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่ออกมาอธิบาย คนก็ต้องพุ่งเป้ามาหาทางบอสอยู่ดี เพราะอะไรมันมีเหตุมีผลของมันนั่นแหละเป็นอย่างบอสคือต้องออกมาอธิบายในมุมของบอสแล้วทำไมคนรอบข้างบอสนกเนี่ยถึงต้องออกมา save บอสนกเพราะอย่างนี้แหละ
ใช่ต้องเป็นกำลังใจให้แหละเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องราวนี้ยังไงก็ต้องรอทางบอสหรือทางทีมงานบุคลากรแหละบางท่านบางคนเนาะที่แบบว่าเพิ่นก็มีส่วนเกี่ยวข้องในนั้นออกมาชี้แจงออกมาอธิบายให้ฟังว่าโอเคเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นมาอย่างนี้นะครับก็ต้องติดตามตอนต่อไปพี่น้องคะว่าจะเป็นยังไงเนาะนี่แหละค่ะ
ติดตามต่อไปตอนนี้ได้แค่รอนะครับรอเขาออกมาอธิบายคนที่โพสต์นะว่ามันเกิดอีหยังคืนและที่คุณโพสต์มานั้นได้สื่อถึงใครถ้าคุณไม่ได้ว่าบอสโอเค
ใช่ค่ะ
คุณก็ต้องออกมาอธิบาย
ใช่
ใช่ไหม
ให้ได้รู้กันเนาะว่าโอเคที่โพสต์ไปก็คือ
ไม่ได้ว่าใครอะไรเงี้ยโพสต์ลอยๆอะไรคุณก็ต้องมาออกมาอธิบาย
แมนค่ะ
ในมุมตรงนั้นว่าแมนว่าลบแล้วมันสิจบมันบอแมนในตอนนี้มันเป็นกระแสแล้วคนเขารับรู้กันหมดแล้ว
ใช่โซเชียลทุกวันนี้คือแบบพี่น้องรวดเร็วมาก
นั่นแหละพี่น้องครับ
1 วิเขาก็แคปทันเพราะว่าเขาอ่านแล้วมันเป็นที่สงสัยเนาะเป็นที่เป็นประเด็นจับตามอง
ครับผมโซเชียลนะครับถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์มันเหมือนดาบสองคม
ค่ะ
ถ้าแมนว่าเข้าใส่ในทางแบบว่าทางที่มันบ่เป็นประโยชน์หรือทางเป็นลบๆอย่างเงี้ยมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่มันเป็นลบก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่เราเลือกใช้แล้วก็วิเคราะห์ใช้วิจารณญาณก่อนที่เราจะพิมพ์อะไรลงไปในโซเชียลเนาะอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมอันนี้หมายถึงพวกเราด้วยนะบางทีก็สำคัญเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
บางที่ดูนี่นั่นตื่นขึ้นมาหรือโมโหไผโอ้พิมพ์ไปแล้วจะลบมันไม่ทันแล้วครับคนแคปไป
พอมาคิดได้เนาะว่าเอ้าฉันโพสต์ไปทำไม มา พอสิมาลบเขา คนอื่นเขาอ่านไปเบิดแล้วเขาแคปไว้ทันเบิดแล้ว
ครับ
ก็นี่แหละค่ะ
ครับ
คอยให้กำลังใจ
ครับ
แล้วก็รอติดตามตอนต่อไป
ส่งกำลังใจให้บอสนก พงศกรนะครับผมเนาะ
ค่ะ
สู้ๆ ครับ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ